อืม
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ มารอบบ่ายค่ะ เมื่อเช้านี้โดนฝนอีกแล้วนะคะ เมื่อเช้านะคะ ลุงไปกรีดแปลงใหญ่มานะคะ เมื่อเช้าโดนฝนอีกแล้วค่ะ ดูแล้วนะคะ ต้นยังไม่แห้งนะคะ แปลงใหญ่ค่ะ ลุงก็เลย มากรีดแปลงเล็กก่อนนะคะ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับไปแปลงนู้นค่ะ แปลงนี้ก็น่าจะพักไปสองวันแล้วนะคะ เนี่ย เพิ่งจะได้วนกลับมานะคะ เมื่อคืนนี้กว่าจะหยอดยางเสร็จก็ตีหนึ่งเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ เมื่อคืนนี้ยางออกนะคะ บรรยากาศดีนะคะ เมื่อคืนฝนตก เอ้ย เมื่อคืนฝน เมื่อคืนฝนไม่ตกค่ะ เพิ่งเพิ่งจะมาตกตอนตอนเช้านะคะ อยากให้ถึงหน้าหนาวเร็วๆแล้วค่ะ เพราะว่าจะได้กรีดไว้ตอนเย็นนะคะ จะได้มีเวลาเยอะหน่อยนะคะ ช่วงหน้าหนาวค่ะ ลุงก็จะได้มีเวลาเปิดร้านทำผมด้วยนะคะ พี่ๆทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำผมเลยนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าก็มา ไม่ได้ทำให้นะคะ เพราะว่าลุงออกมากรีดยางนะคะ